เมื่อเวลา 17 นาฬิกา วันที่ 27 มิถุนายน 2568 นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง สั่งการให้นายวันชาติ วันพราม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองอำเภอบางละมุง นายณฐาภพ ยมจินดา ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นายคำไพร เหลาแสน เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการ พร้อมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอบางละมุง นำกำลังบุกตรวจค้นเขตพื้นหมู่ 1 ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อป้องปรามการลักลอบจำหน่ายยาเสพติด และเสพยาเสพติด สืบเนื่องมาจากชาวบ้านแจ้งเบาะแสว่ามีกลุ่มวัยรุ่นลักลอบเสพยาเสพติด ทางเจ้าหน้าที่จึงได้วางแผนนำกำลังบุกจู่โจมเข้าค้นบ้านตามเป้าหมาย 3 จุด ซึ่งสงสัยว่าเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด โดยจุดแรกบริเวณภายในป่าไผ่ เป็นบ้านลักษณะปลูกเป็นเพิงสังกะสีจำนวน 5 หลัง เจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังตรวจค้น ซึ่งสามารถควบคุมผู้เสพยาเสพติดได้จำนวน 4 ราย ภายในบ้านพักพบอุปกรณ์การเสพเป็นจำนวนมาก จุดที่ 2 ได้นำกำลังบุกตรวจค้นภายในซอยหมู่บ้านทองเมือง เมื่อทางเจ้าหน้าที่นำกำลังไปถึงกลุ่มผู้เสพ เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็พากันวิ่งหลบหนีไปคนละทิศทาง เจ้าหน้าที่วิ่งไล่ติดตามจนสามารถควบคุมตัวผู้เสพยาเสพติดได้จำนวน 8 ราย ตรวจค้นในบ้านเจออุปกรณ์การเสพยาเสพติด ซองซิปพลาสติกแบบปิดเปิด และไฟแช็ก รวมถึงคราบสารเสพติดตกอยู่ในซองซิปใสแบบปิดเปิดเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ที่มีสารเสพติดในร่างกายได้จำนวน 12 ราย นำตัวมาทำประวัติ แล้วส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัด เจ้าหน้าที่เผยว่าการตรวจค้นครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการกวาดล้างยาเสพติดในชุมชน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน พร้อมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตา หากพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือสายด่วน 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง